ฮัลโหลทุกคน คนที่ไปมารุยะนะคะ ก็อยากจะบอกว่า Rena Chan ไม่ได้แต่ง คานาจังแล้วนะ แต่งชิโนบุแล้วก็กิยูไปนะคะไปกับพี่กิยูคนนั้นพี่แฟงนะคะก็ ทันจิโร่เดี๋ยวเอาไปคืนเจ้าของ พรุ่งนี้เราจะไม่สายกันใช่ไหมคะพี่เด
ครับไม่สาย
พรุ่งนี้เราสองคนจะไปเป็นคู่จิ้นกันนะกิยูชิโนบุใครเจอก็ทักทายได้แล้วก็มีแจก
ในที่สุดมันก็เสร็จสักที โอ้ โอ้ยอยากให้เห็นคือมันงามมาก โอ้ยเซ็ตโหดนะเราเนี่ย โอ้บ่ธรรมดาเด้ โอ้ยจักสีจักสีจักสี
ใครตื่นกันแล้วบ้าง เราตื่นเลยยังไม่ได้อาบน้ำเราตื่นตั้งแต่ตี 5ทุก
สู้ๆครับทุกคน ทุกคนเราตื่นแล้ว อาบน้ำเรียบร้อยแล้วด้วย เตรียมตัวแล้วด้วย เตรียมของเรียบร้อย เอาเที่ยงคืนที่นั่งเซตวิกฉันคืนมา เอาเที่ยงคืนที่ฉันนั่งเซตวิกขึ้นมา เดี๋ยวนี้ เอาคืนมา Rena Chan ผู้ตื่นแล้ว แต่บางคนในกลุ่ม ก็ยังไม่ตื่น อะโหลฉันไปอาบน้ำรอแล้วนะ พวกคุณยังไม่ตื่นอีกเหรอ มารุยานะเธอ ตื่นเต้นกันบ้างสิ แล้วจับโลกแล้ว
เฮียต้นขนาดยังตายกูจะรอดไหมเนี่ย
นี่ก็ไวโอเถื่อนตีกับผมยาว
ทุกคนงานดีมาก ติดตี้เข้ามาก่อนนะคะ ขอติดตี้ไปด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่
แล้วจ้าขอบคุณคุณโทมิโอกะซังคนนี้นะคะ คู่จินอีกแล้วคู่จินก็มา กลับมาอีกแล้ว คนลุกทุกคน คุณทำไมกระสัน มันแน่นมาก ชิโนบุตายแอกแน่ ตาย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 ชิโนบุตาย ชิโนบุตายแน่ๆค่ะทุกคน พร้อมยังหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ตัวจริงกับในรูปนี่สวยมากไม่ไหวแล้ว กับพี่โจเซฟอีกแล้วค่ะ เจอกันทั้งงานยังต้องกลับกันด้วยกัน โอ้โหบังเอิญมาก ห้องพยาบาลอยู่ไหนคะ